สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีสบายดี FC ทุกท่านเนาะที่เขามาหาส้มซ่องบ่าวดาว บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมๆพี่น้องเอ้ย ครึมตอนเช้าก็ฝนตกดิน แล้วก็ตอนกลางคืนก็รินจักหน่อย
คิดว่าจะไปใช้บ่ได้เนาะ
ตอนสวยพี่น้องเอ้ย
มืดแห้ง
เจอกันอีกแล้ว กำลัง ปิ้งปลาทู
มาชิม มาชิมดูค่ะ
เนยเอามันนะมาล้างในร้อยนะเดี๋ยวเตรียมหนึ่ง ใช่แล้ว
ดูว่าได้มาชิม
อุ้ย สวัสดีป่าลุง
มาชิมดูมันแสบอยู่บ่
เลยเล่นใช้กระซ้ำหน่อยร้อย
นี่ด้วยนี่
นี่ชามนี่นี่ชามนี่ ชามไหนก็ได้ผู้น้ำลายอยู่
นี่ แม่ยาเนี่ยมะเขือมาล้างใส่กันนะจ๊ะ ทูๆออกเด้อใส่กันมันสุกกระอยากเด้อ
อาจีก็เต้น
เออ
เนียนมะเขือพี่น้องเอ้ย
เนาะ พูดเขามาใหม่บ่
ใส่ปลาทูป้าถูกแล้ว
ชิมดูฮะ
บ่
เอาเบิร์ดดิบ่แม่
เออล้างเบิดลูก
ถุงยางเลย อุ้ยคือเป็นอันนี้ไว้วะ
ตะกี้ก็ว่าให้มันขายบ่ได้ตะกี้
มัน
ถุงยางเอาไปทิ้ง ไม่ครับ
เจียวตำแล้วแหละ
ไม่ครับ
เดี๋ยวก็จะเนียนมะเขือได้
เออตำเออเฮ็ดเออเด้กินกับปลาทู
เจียดี
บ้า
กี่ไม้แล้วค่ะ
มันคุณ จัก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 คือคุณเอ๊ะ
ล้างทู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 เลยมาใส่ใส่ซ้ำเลย ซอยกัน สองสาว นี่นะเนยมัดคือนัชชาเนี่ยมันจะบ่ปึกปึกฉึกปึกฉึก ยางบ่ได้อึด ป้าลุงเนี่ยก็บอกแม่น้าว่าแม่น้ำ บอกน้องเนยอันมัดผมให้เด้อว่าซั่น
แต่ก่อนบ่เป็นอันนี้
เดี๋ยวเอาหลังมันแล้วจังคือคนนี่
เออคือคนนี่
แต่พอโหลดรถสบาย
ตัดบ่ มัดขึ้นมันจังบ่ปึกซึกเหรอ
ไม่อยากให้ผมให้ยาว
อายน่ะก็บักสึกอยู่
นี่หน่อยเข้าไปเพิ่นนอนอยู่หั่น พอข้าซื้องัวมาวัด เพิ่นว่าได้วะ
ผู้หญิงอีนางหั่นน่ะ
อีนางอีนางเพิ่นว่า
เนี่ยไม่มีหาวนะ
โอ้เราอะ
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
คือหนาผู้หญิงสิจ้ะ ถ้ามันออกจากกูบ่เนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ไม่ดีพี่น้องมันคือเขา
เสียงผ้าดังบ่หำหำอยู่ตลอด
ยังหลดไงเขาดิ
ข้าวน้ำก็บ่มาอีกแล้ว
เขาน้ำ
เออสวัสดีป่าลุงป่าลุง
เขาน้ำมาสี่ตุกเรือนค่ะ แล้วก็เอาอยู่ผู้ เอาอยู่หันยำดื่มผู้ไปกับเขาบอกคุณ
โอ้เจ็บเจ็บ
ป่า
คืออะไรเงี้ยมาคือ ฮะ
เกลือแพ็คหน่อย
ตรงนั้นก็ดีคือกันเนาะเอาไปใช้ที่
อันนั้นคือบอกเนี่ยค่ะ
มันเป็นหยัง
จับ
ยำมา ยำมาสิ
นี่เท่าไหร่ นี่ไง
เอาไปให้แม่งามมันคือเขา
บอกว่าเป็นอยู่
เออ
อึ๊บงั้นตายไปเลยถูกมันอยากยืนนะมันบริกินแล้วเลย
ยังกู
นั่งอยู่นั่งอยู่ค่ะบอกนะ เป็นเนนน้อยนั่งเฉย
จับมือเดียวก็กิน เอ้ย ดักกันเนี่ยเนี่ย
ๆนั่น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 โอ้ยมันจะรับประทันแล้วนี่ นั่งอยู่นี่นั่งอยู่พี่เนยกินข้าว
คือออกคือเขามาก่อน
นั่งดูนั่งดู มันอยากยืนเพราะมันเลย
อืม
เออขาเสียคม
หมูใหญ่ยังไงเนี่ยหัว
เนี่ยกับเขานั่น
ก็ว่ากินเป็นเนี่ยมันจกกินเลย เปิดนี่อ่ะเลยว่าไปกุมเปาะนะเบิ่ง กินบ่
จังจกมากินใส่ปากก็ได้ฮะ
กินบ่เลือกมึงเนาะ
บ่
เนี่ยมึงไง เนี่ยมึงกูแพ้เพิ่น
คุณ ทับจ้าเนี่ยฮะ
บ่
เดี๋ยวขึ้นนี่กันแน่เมื่อคืนนี่กันแน่มึงพอแล้วเห็นเลยไม่ทันแน่ฮะ
คืออยู่ เนยคือไม่เท่าอยู่เนาะนะ
ฮะ
คือไผ อ่ะมันคือแม่น้ำมันอยากจี้ใช่แม่น้ำฮะ
มั่วแต่บูจักบนคนบ่เป็น
คืออะไร อ่ะคือพอได้จ้ะ
โอ้
เรื่องเลยอ่ะ มันคือพลังเลยว่าเนาะเลย
เออ
มาหอดแล้วคือเขาบ่าวช่วง
เลยโทรศัพท์
คือบอกกินหัวไปเนี่ย
สิฮอดแล้วติรถเป็นแรงวานนี่เนาะ
อืม
หายแล้วกัน
หอดเลย
หายแล้ว
มาไปสอง
แน่มึงนะบุผับตาเลยแน่มึงนะ
มันก็มาไปสอง มะพร้าวได้บ่ คันละมาจะได้อยู่เนาะ
แต่หมกถั่วป่ะน่ะ
น้ำหมักถั่ว
แต่มันแนมแต่มันใหญ่แต่อัน
น้ำหมักถั่ว
ตาก็บอกผักพอยังก็หา
แต่หมกถั่วป่ะน่ะ
มา
อืม
<laughs> วันนี้แล้วก็บอกว่าไปลองจึงเบิ่งเลย
ฮะ ฮะ
จึงได้แจ้งจริงคืออยู่มันใหญ่กะ
ฮะ ฮะ ทับใจไงอ่ะ
บ่เฮิงจังขับเทื่อหนึ่งจ้าเพิ่นก็ได้
ขึ้นก็แย่เบิ่งพอนะจะบอกผับจ้าค่ะเออ
ผักบ่ได้ ให้กินมันสามบอกกินบ่ได้หน่อย
เดี๋ยวจกเขาอ่ะเนยจกข้างขอกมันก่อน
อืมกินเที่ยงเขาเลย
ด่ะ
จกกินข้างขอกมัน น้ำมันจกข้างขอก น้ำอยากว่าลูกโอ้ยแม่แม่แม่
พูดเยอะลูกเนาะ จะออกไปมัน
โว้ย
เอามาแพ้ให้น้องหน่อยไว้เขาได้
เหี่ย
บ่ทันได้จับเลือดดิ
เลื่อนเลยเด้
อันหนังมันหนังหยอเนาะ
อืมหนอทอก
อืม โอ้ยเบิ่ง
แล้วเวลาแม่จะกินเดี๋ยว เป็นเนียนยังเนี่ยเนียนเคี้ยวป่ะมัน แล้วพ่อกินข้าวก่อน แม่สั่งกับแซ่บแล้วมันแม่ก็บ่กินละ
อาชาแล้วกินได้แล้วบ่ยา
กินรถพยายาม ไม่ใช่
เอาที่มันก็เลยกลายกันหนึ่ง
ว่ามันแห้งอย่างกินดิบปวดๆเลย
ขาย
อันนี้บ่อยากคือ
อืมนี่ไปยื้อใช่ทำอาหาร ปากกันนอนพี่คืนนี้
อืมไม่เสีย
เปลี่ยนหายห้าแม่เป็นหายห้าพญาอ่อยแล้วบ่
ไอ้บ่ทันจมอยู่
หายห้าพญาอ้อยก็คือยายอ้อย ยาย อีกแล้วเด้อหายห้าพญาอีกแล้ว ตัดบ่เฮิงเขาเรื่องเศร้า
ตะกี้หายฮะ
มือว่าจัก
อืม
อืมเป็นห้องเขาใหญ่บ่
นอนน้ำพญาอ้อยบ่นอนน่ะนอนอยู่เถียงนะ อืม
อืมแม่น
แม่ว่านอนดอก แม่เขาคือกัน
อืมกำลังสิว่า
บ่ได้นอนน้ำแม่ดอกสองคน เพราะแม่ไม่ให้นอน
แบบถ้ารับอยู่ของแม่เขาเนาะ
เพราะแม่มีผัวไง
แบบถ้ารับอยู่ของแม่เขาแม่เขามันก็อยู่เขาอยู่ของย่า
เลยไม่ได้นอน
อืม น่ะ
มันไม่ใช่เนื้อละบาด
ที่แถวนั้นออกรถฮะ
รับอยู่ห้องแม่อยู่แล้ว มันตื่นอยู่ห้องยาย มันก็เป็นอย่างซ้
เพื่อนอะไรให้
คืนหยอกกันจนดึก
เพื่อน
ยังก็
ำฮะ ค่ะ
เฮ้ยข้าอยู่พุ่น ยังมาโดนคนเด็กมา มา ปั้นแต่คำยังคือปั้นจะเศร้าแท้
โอ้มันเหล่านั่นได้บัด
หึ
ไม่อึ้งไม่ใส่ อ้าวฝนตกเพิ่งเมื่อไหร่
อ้า
ตกคืนนี้ อ้าวคือได้อึ้ง
กินเด้
ปิ้งซั่วบ่ ต้มซั่วบ่
สวัสดีพี่น้อง
ตกกินเหรอต้มสมหาใบมะขามอ่อน น้อง
กูไปง่วงก็เรื่องน้องพ่อ
เออทำพ่อไปยังคืออิ่มไม่ใช่ไอ้ห่วงอะไรวะ
โอ้หวังว่าละ
กินแล้วกูกินบ่หลาย ถ้าเรามาถือปากกูกินบ่หลาย ถ้าถือปากกูกินหลาย กูกินแล้วเดี๋ยวนี้
กินทำอิ่มเลย เขาปั่นแน่เลย
อ้าวลืม
ออกมาเลย คะแนนแซ่บไปกินหลายคะแนนแซ่บไปกินหลาย แต่ก่อนนี่มาเกลือก็มา
เราจะไปใช้ลูก ไปใช้ไปน้ำยาบ่ไปรถอะไรง่วงไหม
ไว้ง่วงเด้อ ให้ยิ่งน้อยเกลือเข้ามาให้เด้อ มันไปกินลำบาก
งาเป็นห่วงงัว เราออกจากพื้นที่ไปได้
ตอนที่ไปห้องผู้เลือกก็บ่อยขายไปอะ
นั่นคือบอกให้เรากินอยู่แล้วนะลงไปจะแคมหมู
อืม
ก็เข้ามาทำให้หนูแค่แห้หัวแล้วโอ้ย ยังกะผ้า
จะได้กินจักรจันทร์ไหนได้พี่น้องเอ้ย
ดึงเสือเฮา
เป็นเรื่องแหละว่าเราจะได้กินกัน
รู้ว่าไปติดบ่
โอ้ยโอ้ยครับครับ
ง่ายจะเนยไปที่สิกินน่ะที่ตังเบิด
บ่ติดตังเบิด
เบิดที่จักรจันทร์สิ
ติดใหม่
จุดใหม่เท่านั้นแหละ ใหม่มันตัดลงฮะ
ปีกายนางกระไดอยู่เด้ เอ้ย
ได้อยู่หรอ ตีสองตัวเบิดตังค์อะ
ก็เอ้ยบ่ ไปหน่อยไปอีกแล้วไปหาติด
โอ้ยหาม
ไปลืมนะ มันพันแผลเหรอ
ก็เคยงามไปแท้ดึงกับว่างาม
อ้าวห้ามรักกันนี้อ่ะมือเนาะ
อืม
อิ่มเด้อสะ
น้องดึงไหนก็ได้
แน่ไปปลาหน่อยครับ ป้าเอ้ยเหนื่อยนะคะ ที่แถวเหียนเนี่ยเอ้ย
อยู่แล้วเอื้อยเอื้อยที่อิ่มไม่ถึง
อ่ะเออ
ไม่ติดเผาแล้วค่ะ
ไปแล้ว พอจะได้ยิน10 โมง9 โมงไป
ตั้งขึ้นแล้ววะ
มันจะไปตีมันข้างอยู่ไหน
อืม
ไปที่จักรจันทร์บ่
อืม
อืมจับกันนะ
ไปหาหลอกเบิ่งก่อน มันลายบอลได้ เห็นจะบ่ตายมัน
น้ำมันห้องกูยังรู้จักอะไรใช่
เออ เออ ทำมันนอนหลีไงกว่า
นอนไม่ได้นะ เอาหน่อยตลาดมาเลยไม่มีเงินซื้อตลาดใช่ป่ะ เฮ้ยแต่เงินน่ะ ไม่ซื้อยังเมื่อคืน
เศร้าเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้ เศร้าเนี่ยก็ได้กับนุ่มท้องบางอย่างมันอย่างจริง
มันใช่กับเบิดเลย เขาหายอยู่
เดียว
เมื่อไรเกลียดตูเด้อ
อ๋อ
ตัดคนไวๆด้วยนั่นนะ
ได้คนเดียวเลยคนละเจ้า
แม่อย่าพาลงนะ ต้องนำพี่โอมาหาแม่ไหมนะเอาที่หลังมือ ข้าวทำ อุ้มห้ามลูกไปไหน
ไปทาทางหลังมา
เอ๊ะเขาที่ขาค่ะ ปวดเขียว
แถวเป็นหยัง
อะดิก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 
เป็นกันแน่นอนตี
ดิกเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็หัวลายมันลายหาย
โอ้ยวางได้ถึงบ่
เอาบ่เห็นง่วงแล้วแบบ
วางเทิงก็วางเทิง
เราเห็น
วางนี่มันก็วางว่าแบบนี้
ไปนำกินข้าวไปนำ ไปหาเปลี่ยนชุดป้าบัดนี้โอ้ตีนเขี่ยโอ้แม่โอ้บักหำหน่อย
แต่ม่วนเนาะ แมงสร้างเริ่มตุ้ยเริ่มมันแล้ว
เริ่มมัน นอนลงก่อนนะแม่จะเปลี่ยน
พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดี